น้อง มาในเวอร์ชันใหม่พี่น้อง มาในเวอร์ชัน <laughs> แว่นขาวค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ นางก็สิเทเห็ดนะคะ เห็ดบ่หลายดอกพี่น้อง แต่ก็มาพอได้ซื้อกับข้าวกับน้ำไปกินพี่น้องค่ะ ขายเบิดไวๆเด้อสมหมวย วันนี้เห็ดผิวจะคล้ำนิดนึงนะคะ เพราะว่าอีหยังวะติ ฝนตกพี่น้อง บ่มีแดด ฝนตกนะคะ บ้านน้องหมวยฝนตกค่ะ เอาไว้ใต้สีฟ้าสิหมวย เออ กั้นไว้ กั้นไว้เนี่ย ไม่ให้มันวิ่งเนี่ย เออ กั้นไว้ เห็ดมันวงกลมมันสิแล่นลงเวที เออ เออ เอาเทอีก 37 โลค่ะพี่น้อง เออ 37 โล มาตรฐานคือเก่าพี่น้อง มาตรฐานคือเก่า โอ้ เออ อันนั้นก็เทมา ได้เวียกพี่น้อง ได้เวียกได้งาน ทุกอย่างเริ่มดีขึ้นพี่น้องคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ครอบครัวคุณแม่น้องหมวยอุดรธานีเด้อพี่น้อง นางก็มีรอยยิ้มที่สดใสนะคะ ขยันขายของซอยคุณแม่นะคะ มื้อนี้เอิ้นลูกค้าดีๆเด้อ
เทเห็ดเสร็จแล้วค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะซื้อเห็ดน้องสมหมวยสีผีเรืองแสงนะคะ เห็ดสด เห็ดใหม่ เห็ดใหญ่ เห็ดงาม ต้องเห็ดสมหมวยเท่านั้นค่ะ เห็ดหอม เห็ดหวาน เห็ดอวบ เห็ดดี ต้องเห็ดหมวยค่ะ
<laughs> พี่น้อง มื้อนี้เรามาโปรเจกต์ใหม่เด้อค่ะ มื้อนี้เรามาในคราบ
กินแล้วจะได้ร่ำจะได้รวย จะได้ถูกหวยตลอดชีพค่ะ
เออ ถูกหวยพร้อมพี่น้องเอ้ย นางคือมาแอบแป๋วคักแท้เนาะ ใส่เห็ดเจ้าดอกใหญ่ๆงามๆมื้อนี้ โซ่เบิ่งกันนะ โซ่พี่น้องเบิ่งกันนะ ถ้าใส่รุ่นใดเจ้าสิเอาไปซุป
ข้อยมักรุ่นนี้ล่ะ
อ๋อ รุ่นบานๆ
ใหญ่ ทั้งยาว ทั้งขาว ทั้งหล่อ โอ้ย จะแม่นเนาะ จะแม่นงามถืกใจ
แหม พี่น้องอารมณ์ดี มุกตลกยังบ่ถิ่มนะคะ ไปที่ไหนก็มีเสียงหัวเราะที่นั่น ก็เป็นสมหมวยศรีเนี่ยแหละค่ะพี่น้อง
แม่นไปใส่ถ้วยแตกของนั่นค่ะพี่น้อง
<laughs> ไปใส่ถ้วยแตกนะคะ ยังมีมุกเล่น มีมุกเล่นอีกพี่น้องคะ เห็ดของเฮาก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ เห็ดบ่หลาย ขายเบิดนี้ก็เมือ เมือแล้วสิไปกินหยังก่อ
พี่น้องสิไปกินหมูกระทะค่ะ
เออ พี่น้องกินนำแหน่หมูกระทะ
มาแล้วพี่น้องเอฟซี มื้อแลงนี่หมูกระทะนำน้องหมวยคนสวยจ้า
เออ มื้อนี้นางแอบแป๋วน่ารักวะค่ะพี่น้อง นางเปลี่ยนสไตล์ ถ้าสไตล์แบบนี้กะเป็นจังได๋พี่น้อง ใส่ยิ้มสวยๆดูพี่น้อง ผู้ใดมักสไตล์นี้คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อค่ะ
ใส่โพสต์ด้วยจ้า
เอ้ย ขอบคุณค่ะพี่น้องค่ะ ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า
เห็ดไปซุปไปแกง